สำหรับ EP นี้นะคะแม่โอนะคะจะมาแชร์เรื่องของเล่นนะคะ ที่ช่วยพัฒนาการลูกในแต่ละช่วงวัยนะคะ แม่ๆหลายท่านก็คงอยากรู้แล้วนะคะ ว่าของเล่นชิ้นไหนเนี่ยจะเสริมสร้างลูกในส่วนไหนนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่โอจะพาไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ Momfluencer นะคะ วันนี้แม่โออยู่ที่ Plan Toy Thailand และแม่โอนะคะจะมาแชร์เรื่องของเล่นนะคะ ที่ช่วยพัฒนาการลูกในแต่ละช่วงวัยนะคะ ซึ่งแบ่งได้เป็น 6 กลุ่มหลักๆนะคะ กลุ่มแรกนะคะนั่นคือกลุ่มของ newborn ไปจนถึง 6 เดือนนะคะ กลุ่มนี้นะคะ ร่างกายของลูกเราจะยังพัฒนาได้ไม่เต็มที่นะคะ คุณแม่เราจะต้องหาของเล่นที่มาเสริมให้เขานะคะ ในด้านของสายตานะคะ แล้วก็การโฟกัสนะคะ อย่างโมบายนี้นะคะ ก็จะช่วยให้ลูกของเรานะคะ ได้จดจ่อกับวัตถุใดวัตถุหนึ่งได้นะคะ แล้วก็ตัวโมบายนะคะเขาจะมีเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งน่ารักนะคะ ให้ลูกเราได้ฟังเสียงนะคะ เพื่อที่เขานะคะจะอยากจะไปสัมผัส อยากจะไปแตะอยากจะคว้านะคะ เพื่อให้ลำตัวของเขาเนี่ยได้ยืดตรงด้วยค่ะ ดีมากๆเลยค่ะ กลุ่มที่2นะคะจะเป็นกลุ่มของเด็กวัย 6-12 เดือนนะคะ เด็กวัยนี้นะคะ เริ่มที่จะเคลื่อนไหวร่างกายได้ดีขึ้นแล้วนะคะ สิ่งที่แม่ๆต้องเลือกของเล่นให้เขานะคะ เพื่อไปกระตุ้นการเคลื่อนไหวของลูกนะคะ นั่นคือของเล่นที่สามารถเคลื่อนไหวได้แบบนี้ค่ะคุณแม่ แบบนี้นะคะจะทำให้น้องๆนะคะ อยากจะคลานตามหรืออยากจะคืบตามนะคะ การเคลื่อนไหวของของเล่นนะคะ จะเป็นตัวช่วยดึงดูดให้ลูกเราเคลื่อนไหวได้เร็วมากขึ้นค่ะ กลุ่มที่3นะคะเป็นเด็กวัย 12-18 เดือนนะคะ กลุ่มนี้นะคะ เด็กเขากำลังยืนได้อย่างมั่นคงนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะเดินแล้วค่ะ สิ่งที่คุณแม่ที่จะต้องเตรียมให้เขานะคะ คือของเล่นที่มีลักษณะในการลากจูงแบบนี้นะคะ หรือจะเลือกเป็นลักษณะที่ผลักดันนั่นเองนะคะ ซึ่งของเล่นเหล่านี้นะคะ จะช่วยกระตุ้นให้น้องๆนะคะ รู้สึกอยากจะเดิน อยากจะเคลื่อนไหวได้ดีทีเดียวค่ะกลุ่มที่4นะคะเป็นกลุ่มของเด็กวัยขวบครึ่งจนถึง2ขวบนะคะ เขาเป็นนักสำรวจตัวยงเลยค่ะ อีกทั้งยังชอบเลียนแบบคุณพ่อคุณแม่อีกด้วยนะคะ ของเล่นที่เราจะเสริมให้กับเขานะคะ เป็นของเล่นที่จะมาช่วยเสริมสร้างเรื่องจินตนาการนะคะ รวมไปถึงการเล่นเพื่อดูรูปทรงต่างๆ ก็จะช่วยในเรื่องสติปัญญาของลูกได้อีกเช่นกันค่ะ ต่อไปนะคะเป็นกลุ่มที่ 5 แล้วนะคะ เป็นกลุ่มของวัย 2-3 ขวบนะคะ วัยนี้เป็นตัวของตัวเองสุดๆเลยค่ะ ของเล่นที่คุณพ่อคุณแม่ควรจะเลือกมาให้น้องๆนะคะ เป็นของเล่นที่เสริมสร้างจินตนาการสมาธิ แล้วก็ทำให้อารมณ์ของเขาดีด้วยนะคะ อีกทั้งนะคะ คุณพ่อคุณแม่สามารถหาตัวอักษร หรือว่าตัวเลขง่ายๆนะคะ มาให้น้องๆได้ลองจับลองดูลองสังเกตนะคะ เพื่อที่จะส่งเสริมสติปัญญาของเขาให้ดียิ่งขึ้นค่ะ กลุ่มสุดท้ายแล้วนะคะ กลุ่มที่ 6 นะคะ เป็นวัย 3 ปีขึ้นไป หรือว่าเป็นวัยที่กำลังเข้าสู่วัยเรียนนั่นเองค่ะ คุณพ่อคุณแม่จะต้องเสริมเขาทั้งด้านสติปัญญา และทางสังคมนะคะ อันนี้สำคัญมากเพราะว่าน้องๆจะต้องไปเรียนแล้วเนาะ อย่างตัวนี้นะคะสามารถนำไปเล่น outdoor ด้วย ชวนเพื่อนๆ ชวนครอบครัวมาเล่นด้วยกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบทบาทสมมุตินะคะ น้องๆอาจจะสวมบทเป็นคุณหมอนะคะทำให้ฝึกจินตนาการด้วยค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเสริมสร้างทางสติปัญญานะคะ จะเป็นของเล่นที่ซับซ้อนขึ้นมาอีกนิดนึง ให้น้องๆได้เรียงสีแบ่งประเภทสี รวมไปถึงนับเลขต่างๆนะคะ หรือว่าจะเป็นพวก pattern แล้วก็ pre-coding ต่างๆด้วยค่ะ EP หน้าอย่าพลาดเลยนะคะคุณแม่ เพราะว่าแม่โอเนี่ยเตรียมเอาเซตของเล่นสุดพิเศษมาให้คุณแม่ดูกันเลยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ แม่โอต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ